กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ ยินดีเข้าช่องนัทแชนแนลอีกเช่นเคยพี่น้อง มื้อนี้จะพาพี่พาน้องมากินอัน หัวหอยพี่น้อง หัวหอย มัก ซอสฝาเขียวพี่น้อง นี่พี่น้อง คักเป็นคักเลย ตอนนี้เฮาก็ ย่างมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ย่างหัวหอย มักซอสฝาเขียวพี่น้อง นี่ มาพี่น้องมา ผักแกล้มก็จะบ่หลายเด้อพี่น้องเด้อ จะมีแค่กาดขาวเนาะ กับผักนางเลิศ มาพี่น้องมา นี่ โอ้ คัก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  กราบสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ยินดีเข้าช่องนัทแชนแนลอีกเช่นเคยเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้จะพาพี่พาน้องมากิน ย่างหัวหอยพี่น้อง นี่พี่น้อง ก็คือแบบ เฮาจะลวกแล้วเฮาจะมัก ซอสฝาเขียวพี่น้อง ซอสฝาเขียวแล้วก็ รสดีนำพี่น้อง นี่ แซ่บๆเลย มาพี่น้องมา พ่อแม่พี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนัทแชนแนลได้ทำคลิปต่อไป กินย่างหัวหอยกันพี่น้อง ย่างหัวหอยราดน้ำจิ้ม ซีฟู้ดพี่น้อง ผักแกล้มจะบ่หลายเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ แต่ว่าเน้นความแซ่บ คักนะครับพี่น้อง ເສຍຢ່າງດຽວພີ່ນ້ອງ ຂາດແຕງນ້ອຍ. ຈະໄດ້ຍິນສຽງລົບກວນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເຂົ້າທ່າເວີຍ. ຄັກໆໆ. ບັນຍາກາດດີ ມີລົມພີ່ນ້ອງ. ຍ່າງເອງ.
ຫົວບັກໃຫຍ່ເລີຍພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຍັງ 10 ໄມ້ພີ່ນ້ອງ ເກົ້າໄມ້ 10 ໄມ້. ໂອ້ຍ. ຝູງບິນຕ່ຳກໍຫຼາຍແລ້ວ. ຈັ່ງໃດກໍຂອບມຸກຂອບໃຈເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມເນາະ. ແລ້ວກໍຖ້າຜິດພາດປະການໃດກໍບໍ່ວ່າທາງດ້ານສຽງເນາະ ບໍ່ວ່າທາງດ້ານຄລິບວິດີໂອເນາະ ຖ້າມັນບໍ່ສະຫວ່າງ ມັນບໍ່ອັນນີ້ກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທຸກຄົນເນາະ. ມືໃໝ່ພີ່ນ້ອງ ມືໃໝ່. <laughs> ຈັ່ງໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳຫຼາຍໆ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄັບ.